เขาจะเลิกกับมือที่สามหรือไม่ อ่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อันนี้นะคะจะเป็น question จากลูกดวงนะคะที่ request เข้ามานะคะว่าเอออาจารย์แม่ทำเป็น pick a card หน่อยไม่เห็น pick a card เลยมีแต่ random เนาะ เออนะคะ อาจารย์แม่ก็เลยอ่ะจัดให้เลยค่ะ ก็เป็นกองที่หนึ่งกองที่สองอธิษฐานจิตกันเลยนะคะ อันนี้เป็นดวงของทุกคนทุกคนต้องอธิษฐานจิตกันเอาเองนะคะ ขอเสียสิทธิ์ขอครูบาอาจารย์กันก่อนให้ท่านช่วยเปิดดวงเปิดเนตรเปิดจิตเปิดใจนะคะ แล้วก็ เปิดทางให้ข้าพเจ้าได้รับรู้รับทราบความเป็นไปของ แฟนข้าพเจ้านะคะว่า เขาจะเลิกกับมือที่สามหรือไม่ เอาเรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์แม่จะแรนดอมนะคะทำนายของคนที่เลือกกองที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะ สามใบเท่านั้นนะคะ เลิกหรือไม่เลิกนะคะ ให้ไพ่ทำนายออกมานะ อ่ะเขาบอกว่าตอนนี้นะคะเขากับมือที่สามเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหากันขัดแย้งกันนะคะ ต่อให้มือที่สามจะรูปร่างหน้าตาสวยนะคะ มีเสน่ห์และเป็นผู้หญิงที่เก่งขนาดไหนก็ตามนะคะ ดูแล้วเขาจะเป็นคนที่มีนิสัยอ่ะใช้ได้เลยนะมือที่สามเนี่ยสวยนะ แล้วก็ รักสัตว์รักธรรมชาติ เป็นคนที่แบบเข้ากันได้กับทุกสถานการณ์นะคะ มีความอ่อนนะคะ อ่อนไหวและมีความเข้มแข็งนะคะ มีความอ่อนโยนในคนคนเดียวกัน แต่ว่าเขาทั้งสองคนก็ได้ขัดแย้งนะคะ ตอนนี้ตำแหน่งนี้นะคะ ขึ้นในใบแรกก็คือตอนนี้พวกเขามีโอกาสที่จะจบความสัมพันธ์ก็คือขาดการติดต่อกันได้นะคะ โอเคสำหรับคนกองที่หนึ่งมีโอกาสที่เขาจะเลิกลากัน มีโอกาสที่เขาจะขาดการติดต่อกันนะคะ มีเกณฑ์ที่เขาจะ เลิกกันนะคะ ยินดีด้วยกับคนกองที่หนึ่งนะคะ ส่วนคนที่เลือกกองที่สองมาดูกันนะคะ ว่ามีเกณฑ์นะคะที่เขาเนี่ยจะเลิกกับมือที่สามหรือไม่ เรามาดูกันเลยนะคะ อือหือกองที่สามนี่ค่อนข้างหลงไหลกันเลยนะ เออเขายังแบบ คอนแทคกันอยู่นะคะ ยังเขานะคะทั้งสองคนเป็น connection ของกันและกันนะคะ อาจจะทำงานด้วยกันด้วย หรืออาจจะไปเที่ยวนัดเที่ยวนะคะ นัด relax กันน่ะ เออเขายังไม่เลิกกันค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะ เออเขา happy มีความสุขยังคบหากันต่อนะคะ เสียใจคนกองที่สองด้วยค่ะ